สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำราดหน้าทะเลนะคะ ตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นเราก็ตั้งน้ำก่อนเลยนะคะ เพื่อที่จะลวกเส้นของเราค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเส้น เส้นหมี่เหลืองนะคะ ลวกแล้วก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็มาทำน้ำราดนะคะ ตั้งกระทะเติมน้ำมันไปนิดนึง เจียวกระเทียมให้หอม แล้วก็เอาหมูลงไปผัดนะคะ แล้วเติมน้ำลงไปค่ะ เติมผงปรุงรส น้ำตาล แล้วก็ผงชูนะคะ แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวค่ะ น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ รอให้เดือด เสร็จแล้วเราก็ใส่เห็ดหูหนูของเราลงไปนะคะ ต้มเห็ดให้สุกเลยค่ะ พอเห็ดสุกแล้วเราก็ใส่ทะเลของเราลงไปนะคะ พอทะเลของเราสุกแล้ว เราก็ใส่ผักคะน้าค่ะ ผักคะน้าอย่าใส่นานนะคะ เอาแบบกรอบๆค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งมันที่เราละลายไว้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เรียบร้อยค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ